เปิดใจอัจฉริยะเอาผิดเบนซ์ มิคยื่นหลักฐานพบสารไซบูทรามีน เปิดใจอัจฉริยะเอาผิดเบนซ์ มิคยื่นหลักฐานพบสารไซบูทรามีน วันนี้ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อเวลา สิบนาฬิกาที่กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์เมืองทองนายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ออกมาแถลงข่าวความคืบหน้าหลังนำผลตรวจผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยี่ห้อดังที่มีเบนซ์พรชิตาเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาและสามีมิกบรมวุฒิปรากฏตัวอยู่ในคลิปเกี่ยวกับสินค้าด้วยเช่นกันโดยนายอัจฉริยะมอบให้กับตำรวจไซเบอร์ดำเนินคดีในข้อหาฉ้อโกงประชาชนและนำเข้าข้อมูลเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์หลังพบว่ามีสารไซบูทรามีนเป็นส่วนผสมโดยนายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนำหลักฐานผลการตรวจผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยี่ห้อดังที่พบว่ามีสารไซบูทรามีนซึ่งเป็นสารอันตรายเป็นส่วนผสมมามอบให้กับตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือตำรวจไซเบอร์เพื่อดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องพร้อมเปิดเผยว่าได้นำตัวอย่างของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยี่ห้อดังที่ได้ทำการสั่งซื้อกับบริษัทโดยตรงไปตรวจสอบที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เมื่อสี่เดือนก่อนจนพบว่ามีสารไซบูทรามีนเป็นส่วนผสม สารดังกล่าวถือเป็นสารอันตรายที่ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทส่วนกลางทำให้ลดความอยากอาหารอิ่มเร็วนอนไม่หลับเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดสมองซึ่งผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยี่ห้อนี้ได้มีสองสามีภรรยาซึ่งเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงได้ทำการโฆษณาและโพสต์ภาพถ่ายคู่กับสินค้าพร้อมระบุว่าเมื่อรับประทานไปแล้วจะทำให้น้ำหนักลดลงจนทำให้ประชาชนหลงเชื่อซื้อมารับประทานซึ่งเข้าข่ายความผิดร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและเป็นการการนำข้อมูลเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ส่วนกรณีที่สองสามีภรรยาออกมาชี้แจงว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่นำไปตรวจสอบเป็นของปลอมนายอัจฉริยะยืนยันว่าได้ทำการสั่งซื้อสินค้าและได้โอนเงินไปที่บัญชีของบริษัทโดยตรงโดยสินค้าที่ได้รับมานั้นตรวจสอบแล้วพบว่าผลิตรอบเดียวกันกับของกลางที่เจ้าหน้าที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบริษัทมีอยู่ซึ่งเมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปตรวจค้นโรงงานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยี่ห้อนี้ในย่านบางแคกรุงเทพเบื้องต้นเจ้าหน้าที่พบความผิดปกติหลายอย่างแต่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้เนื่องจากอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบและในวันจันทร์ที่ สิบ มิถุนายนนี้จะเข้าไปยื่นหนังสือที่กรมสรรพากรเพื่อขอให้ตรวจสอบการเสียภาษีของบริษัทที่จัดจำหน่ายทั้งนี้ในเวลา สิบหกนาฬิกาทางคู่สามีภรรยาเบนซ์พรชิตาและมิกบรมวุฒิพร้อมทนายความนัดหมายสื่อมวลชนขอออกมาปกป้องชื่อเสียงของตัวเองและยืนยันความบริสุทธิ์ทวงความเป็นธรรมหลังถูกเข้าใจผิดว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบรนด์ที่เจ้าตัวเป็นพรีเซนเตอร์ถูกสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ตรวจพบสารไซบูทรามีนในผลิตภัณฑ์ดังกล่าวทั้งที่จริงแล้วผลิตภัณฑ์นั้นเป็นของปลอมจนทำให้สังคมเกิดความเข้าใจผิด และเกิดความเสียหายต่อตัวผลิตภัณฑ์และชื่อเสียงของตัวเองที่ True Space อโศกชั้น สอง วันนี้ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด